โครงการหนึ่งตำบลหนึ่งกลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เอ่อเรา ฟาร์มนางฟ้าไร่ชานนท์ได้สมัครเข้าร่วมโครงการ เมื่อเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เรามาชื่นชมกับ ความสำเร็จในเบื้องต้นที่เราได้รับโครงการ เอ่อเข้ามา พัฒนาพื้นที่ที่ดินของเราให้มีน้ำเพื่อประกอบ กิจกรรมการ พัฒนาด้านการเกษตรต่อไป วันนี้ที่เบื้องหลังนี้ แพนรู้สึกยังไง เจ้าของฟาร์มนางฟ้า <laughs> ที่ได้รับโครงการนี้รู้สึกยังไงบ้างนะ
รู้สึกเอ่อสะอาดหูสะอาดตา <laughs> โปร่งโล่งสบายมาก แล้วก็ location นะคะ สวยมาก landscape สวยมาก ตอนนี้จินตนาการไม่ถูกเลยค่ะว่า จะปลูกอะไรดี เพื่อนๆอยากทานอะไรคะ เดี๋ยวพี่แพนจัดให้ค่ะ จะเขียน list ไว้เลยว่า เอ๊ะมุมนั้นมุมนี้เราจะลงอะไรดี เวลาเพื่อนๆมาเยี่ยมเรานะคะ
แล้ว ในความรู้สึกของพ่อ คล้ายๆกับว่ารัฐบาลเขา แต่งเขาลงแป้งรองพื้นให้กับเราที่จะออกแสดงละคร ให้เราเป็นคนเขียนคิ้วทาปากแต่งหน้าแต่งตาว่าจะใส่สีอะไร เนี่ยมองดูมันโล่ง โล่งเตียนไปหมดจากป่าที่รกรุงรัง ตอนนี้มันโล่งเตียนไปหมด เราสองพ่อลูก เราจะเขียนคิ้วทาปากอย่างไรนั้นเป็นเอกสิทธิ์ของเรารัฐให้เรา เต็มที่ แต่ เราจะวางแผนกันวางแผนกันยังไง อย่างที่คุณแพนก็พูดว่าเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆ ที่อยากมาเที่ยวมาชมและอยากจะทานอะไร อยากจะเห็นอะไร บอกเรามา เรายินดีรับฟัง แล้วก็ จะบอกเขาเลยว่า อันนี้น้องอิ๋วบอกมานะ อันนี้น้องเจนบอกมา เราขอ ต้นนั้นต้นนี้ แล้วก็ แต่ตอนนี้ได้ยินเสียงกระซิบมาจากแดนไกล อย่าลืมทำแปลงฟ้าทลายโจรหน่อยนะ
<laughs> In trend in trend in trend
อินเทรนฟ้าทลายโจร
ค่ะ ค่ะ นะคะ ก็ที่นี่จะเป็น concept ของสวนผสมผสานนะคะ เกษตรทฤษฎีใหม่ ซึ่งก็จะมีนาข้าวนะคะ มีผลไม้ แล้วก็มีพวกไม้ยืนต้นนะคะ รวมทั้งมีไก่บนบ่อปลา แล้วก็มีปลานะคะในบ่อนะคะ ซึ่งเราขุดไว้นะคะ อย่างใหญ่โตอลังการมาก อย่างที่พี่แพนบอกเพื่อนๆอยากทานผลไม้อะไร ชอบพืชผักอะไร อยากกินปลาแบบไหน บอกมาได้ คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ พี่แพนจัดให้
<laughs> แล้วมาทำเองด้วยนะ
ค่ะ <laughs> มาเยี่ยมกันด้วยนะคะ